อยู่ที่ประมาณ 1.1 ล้านบาทนะคะคร่าวๆ มันมีใหญ่กว่านี้อีกนะคะ แต่เจชอบไซส์นี้กันนะคะ อาบน้ำได้สบายเลยนะคะคราวนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ในรถนะคะ เรากำลังเตรียมตัวออกเดินทางนะคะ ตอนนี้ประมาณตี 5นะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 4นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจการวันนี้ตื่นแต่เช้ากันมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะขับรถไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ครอบครัวเจจะไปไหนนะคะ Good morning.
Good morning. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องซีนอยู่ด้านหลังนะ ของเต็มรถเลย วันนี้ไปด้วยรถกระบะแต่ไม่ได้เอา camper ไปนะคะ เราถอด camper แล้วนะ ของก็เลยเต็มอยู่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำไมเจถอด camper ด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ อาเซนน้องอาเซน ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ ตอนนี้เราขับมาได้ประมาณ 2 ชั่วโมงเกือบ 3 ชั่วโมงแล้วนะคะแต่6โมง 7 8 ก็มา 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะเติมน้ำมันนะคะ สวัสดีค่ะ จุ๊บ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 เราแวะเติมน้ำมันนะคะ พอขับมาไกลเมืองหน่อยน้ำมันก็จะถูกลงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจจะลงไปซื้อขนมด้วยนี่นะคะ เดี๋ยวให้มาวินเติมน้ำมัน เดี๋ยวไม่รู้ว่ารอบนี้เดี๋ยวเต็มถังเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาดูกันนี่นะคะซื้อของครับซื้ออาหารเช้าบอกสิเรามาถึงแล้วนะคะ นี่ มารับน้องหมาไม่ใช่เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาถึงแล้ว เรามาถึงแล้วนะคะ นี่เลย เจกับมาวินมาซื้อรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะดีเหมือนที่คุยกันไว้ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะโอเคไหมนะคะ ก็เงินพร้อมทุกอย่างพร้อมนะคะ เตรียมรับกลับบ้านนะ ถ้าทุกอย่างโอเคนะ นี่ขับรถประมาณ 5 ชั่วโมงเลยนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน มาซินไปเร็วคำเฮียเนี่ยเดี๋ยวเจให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ มีเตียงด้วยนะคะ อันนี้คือเตียงเสริมนะคะ มี2เตียงนะคะ กลิ่นยังใหม่อยู่เลยอะ่ะ คือสติกเกอร์ยังไม่ลอกเลยนะคะ ก็ตกลงเดี๋ยวเราจะซื้อรถ RV คันนี้นะคะ เราก็เตรียมเป็นเหมือนกับ เป็นเช็คนะคะ ก็มาให้เขานะ ที่ 32 นะคะ 32 32 คืออะไร 32K นะคะ เดี๋ยวก็จะคือก็ประมาณล้านกว่าบาทนะคะ ล้านกว่าบาท อันนี้เป็นมือสองนะ รถประมาณ1ใช้มา 1 ปีนะ แต่รถ 2 ปี แต่ใช้ 1 ปีนะ รถปี 2021 นะคะ แต่เขาซื้อปี 2022 นะคะ แล้วเขาก็ขายปี 2023 นะคะ เดี๋ยวเจจะรีวิวให้ดูข้างในอีกทีว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้มาวินก็เช็คโดยรอบๆแล้วก็คือโอเคนะ มาวินชอบนะ เจก็แล้วแต่มาวินนะ เพราะมาวินเป็นคนจ่ายนะคะ ก็รวมๆแล้วโอเคใหม่ทุกอย่างดีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะจ่ายเงินแล้วก็เดี๋ยวจะขับรถคันนี้ไปเลยนะคะ ก็จะพ่วงแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ลองนอน 1 วันนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันหน้าหนาวเราเที่ยวไม่ได้นะ เดี๋ยวจะลองใช้ 1 วันก่อนนะคะ นี่ก็กำลัง ต่อที่พ่วงนะคะ ตกลงก็เราก็ได้เป็นเจ้าของคันนี้เรียบร้อยนะ ก็อยู่ที่ประมาณ 1.1 ล้านบาทนะคะคร่าวๆนะ นี่เป็นมือสองนะคะ แต่ว่าเขาซื้อเป็นรถ ปี 2021 เขาซื้อปี 2022 แล้วเขาก็ขายปี 2023 นะคะ คือเขาซื้อมาเพื่ออยู่อาศัยแล้วก็ ช่วงที่เขากำลังทำบ้านนะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าดูข้างใน อันนี้คือ มันมีสไลด์นะคะ แต่เราเก็บสไลด์แล้วนะ มันจะกว้างกว่านี้อีกนะคะ นี่ นะคะ
Oh, it's extended in.
อ่าฮะ อันนี้คือสไลด์เข้ามานะ เดี๋ยวจะสไลด์ออกไปได้นะ หนึ่ง สอง ฟู ก็ใหญ่โตเลยนะคะ ก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็เจชอบที่มันมีที่นอนให้น้องออสตินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนนะคะ เจก็เตรียมไว้ให้น้องออสตินโตขึ้นมาก็จะได้ใช้นะคะ ก็แยกที่นอนกันนะคะ แล้วก็ไม่ก็บางทีถ้ามีเพื่อนมาก็ให้เพื่อนนอนที่นี่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะแบบคร่าวๆตรงนี้ก็จะเป็นทีวีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทีวี นี่ นี่นะคะทีวีขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะนี่ก็เป็นกงเป็นแก๊สนะคือแบบเขาไม่ได้ใช้เลยนะก็จะมีไมโครเวฟนะคะแล้วก็ ตู้เตอร์เต็มไปหมดเลยอันนี้คือสะดวกสบายมากนะคะซิงค์เซิง ไฟตรงนี้ก็ตึ๊บๆแบบนี้นะคะนี่ แบบนี้นะแล้วก็ตู้เย็นก็ใหญ่ขึ้นนะคะก็เจมีแผนว่าจะไปเที่ยวที่แคนาดากันปีหน้านะคะก็จะเอารถคันนี้ไปก็ใหญ่ขึ้นมานะคะแล้วก็ตรงนี้ทำเป็นที่นอนได้ด้วยแล้วก็นั่งกินข้าวดูทีวีนะคะ
It's a bed.
ทำเป็นที่นอนได้นะคะสะดวกสบายแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโซฟา ไว้รับแขกได้นะส่วนห้องน้ำ นี่นะคะใหญ่เลย อาบน้ำได้สบายเลยนะคะคราวนี้แล้วก็มีที่อาบน้ำนะคะมีชักโครกมีอะไรก็กว้างขึ้นมานะคะใหญ่เดี๋ยวเจจะพาไปดูห้องนอน นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็น นี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะก็จะตรงนี้นี่ สไลด์ได้นะเข้ามานะเวลาเราขับมันก็จะสไลด์นะคะ ก็กว้างขึ้นนะคะสะดวกสบายขึ้น ตรงนี้เห็นเป็นกระจกแบบนี้นะแต่จริงๆแล้วคนข้างในอ่ะมองเห็นวิวนะคะแต่คนข้างนอกมองไม่เห็นนะคะข้างนอกจะไม่เห็นเรานะคะก็เป็นที่นอนควีนนะคะก็โอเคเลยก็เดี๋ยวปรับเปลี่ยนนิดหน่อยตรงนี้ก็เป็นชั้นเป็นล็อกเกอร์ทั่วไปนะคะแล้วก็มีปลั๊กไฟนะก็ประมาณนี้แล้วก็มีแอร์ด้วยนะคะ ในรถนี้มีแอร์2เครื่องนะก็วันนี้เดี๋ยวเจจะลองนอนในรถนี้1คืนนะเพราะว่าเดี๋ยวเจก็จะกลับไทยแล้วเนาะจะไม่ได้ใช้นะก็จะลองนอนกัน1คืนก็เตรียมของมานิดหน่อยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูทีว่านอนแล้วจะเป็นยังไงนะคะตรงนี้ก็จะมีที่วงทีวีถ้าเราจะติดก็ได้นะคะแต่ว่าเจว่าจะไม่ติดเนาะไว้ดูทีวีข้างนอกอย่างเดียวนะคะก็ สรุปก็โอเคนะคะเสียเงินแล้วก็สบายใจนะคะทุกอย่างสวยงามนี่ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปเจว่าไซส์ขนาดนี้กำลังดีนะคะมันมีใหญ่กว่านี้อีกนะคะแต่เจชอบไซส์นี้กันนะคะถือว่าโอเคเลยแล้วก็ใหม่มากนะคะคือแบบมีกลิ่นใหม่ขึ้นมาเลยเดี๋ยวคืนนี้มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะนอนในรถบ้านคืนแรกนะคะโอเคขอบคุณค่ะ รับน้องกลับบ้านนะคะ เย้ ที่นอนของเราก็เรียบร้อยนะคะ คืนนี้เดี๋ยวเราจะนอนที่นี่กันนะคะ <sighs> ไม่นุ่มเลยนะคะ ก็จะแข็งแข็งก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีหลังนะ วันนี้ก็นอนแบบนี้ไปก่อนนะคะ สตินมาแล้ว อ่ะ ไป
You need something else out of the truck?
No.
Nothing?
No.
Well, I'll go double check and I'll lock the truck.
โอเค จะมีที่ นี่ ตอนนี้น้องออสตินก็มีที่เล่นแล้วนะคะ ไปขึ้นไปเลย นี่เป็นที่นอนของน้องออสตินนะคะ หรือว่าจะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ ก็เป็นที่นอน2ชั้นนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวพอน้องออสตินโตเจก็จะให้น้องออสตินนอนที่นี่คนเดียวนะคะ ก็จะต้องมีแบบว่าความเป็นส่วนตัวเนาะพอโตขึ้นนะคะ